สวัสดีค่ะอาจารย์คมเอกแล้วก็อาจารย์หน่อยแล้วก็พี่น้องทุกคนนะคะข้าพเจ้าอยากมาเป็นพยาน เกี่ยวกับเรื่องของพระเยซูอะค่ะก็คือข้าพเจ้ามาผูกพันตัวอยู่ที่คริสตจักรน้ำองุ่นนี่ได้2 ปีแล้วอะค่ะ ก็เห็นสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของข้าพเจ้าอย่างมากมายเลยค่ะล่าสุดนี้ก็คือพระเจ้าอวยพรข้าพเจ้าแล้วก็ครอบครัวของข้าพเจ้านะคะก็คือข้าพเจ้าและแม่ได้เดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตอนแรกข้าพเจ้าก็ไม่เคยไปใช่ไหมคะก็กังวลใจเหมือนกันค่ะว่าเอ๊ะเราจะขึ้นเครื่องตรงไหนไปยังไง ทั้งตอนไปและตอนกลับเลยอะค่ะแต่ว่าข้าพเจ้าก็อธิษฐานภาษาพระวิญญาณตลอดอะแล้วพระเจ้าก็นำคนไทยที่ไปแต่งงานที่สวิตอะค่ะอยู่ๆข้าพเจ้ากับแม่ข้าพเจ้านั่งอยู่ที่สนามบินนะคะแล้วมียายคนหนึ่งเขาก็เข้ามาทักข้าพเจ้าว่า หนูจะไปไหนแล้วก็บอกยายว่าหนูจะไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะยายอ๋อยายก็จะไปเหมือนกันก็คือเห็นเลยค่ะว่าพระเจ้านำทุกฝีก้าวที่แบบข้าพเจ้าแล้วก็แม่ของข้าพเจ้าเดินทางไปอะค่ะ แล้วก็ระหว่างอยู่ที่นั่นพระเจ้าก็เลี้ยงดูก็คือพาเที่ยวแบบตลอดเลยค่ะก็คือไม่ได้หยุดเลยค่ะพระเจ้าเลี้ยงดูแล้วสิ่งนั้นอะคือมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะถ้าตัวข้าพเจ้าเองและครอบครัวของข้าพเจ้าเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันแพงมากอะค่ะแต่ที่ข้าพเจ้ากับแม่ของข้าพเจ้าได้ไปโดยที่ข้าพเจ้าทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าใช้จ่ายสักบาทเลยอะค่ะคือพระเจ้าเป็นคนออกให้แล้วก็พระเจ้า support ให้หมดเลยอะค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าสิ่งยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทำในชีวิตของข้าพเจ้าแล้วก็ครอบครัวของข้าพเจ้านะคะแล้วก็ตอนขากลับอะข้าพเจ้าก็กังวลมากว่าเอ๊ะมันจะขึ้นเครื่องตรงไหนต้องนั่งรถไปอะไรยังไงตรงไหนแต่ข้าพเจ้าก็อธิษฐานแล้วก็พระเจ้าก็นำข้าพเจ้าให้ไปต่อแถวเป็นคนไทยพอดีเลยค่ะข้าพเจ้าเดินไปแล้วก็ไปเจอคนไทยคือลุงกับป้าเขาบอกว่าอยู่กรุงเทพอะค่ะก็คือเขามาหลายรอบแล้วแล้วเขาก็รู้ว่าต้องขึ้นตรงไหนอะไรยังไง ก็คือน้องชายของข้าพเจ้าเนี่ยอยู่ที่บนดอยนะคะที่ดอยช้างอะค่ะทำกาแฟอยู่แล้วภรรยาของเขาอะค่ะคือเดินทางมาเที่ยวคนสวิตอะค่ะแล้วไปเจอกันในป่าค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำก็ข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้าในความแสนดีของพระองค์ที่แบบพระเจ้าดูแลแล้วก็ สิ่งนี้คือมันเป็นไปไม่ได้สำหรับข้าพเจ้าแต่พระเจ้าก็ทำให้มันเป็นไปได้ก็ขอถวายเกียรติทุกอย่างนี้แด่พระเจ้าพระเยซูแต่เพียงผู้เดียวค่ะขอบคุณค่ะ
อยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับอยากเห็นพี่น้องมีชีวิตใหม่ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และพี่น้องจะได้ไปสวรรค์หลังจากจากโลกนี้ไป พระเจ้าทรงรักพี่น้องมาก หนังสือพระคัมภีร์โรมบทที่5ข้อ8บอกว่าแต่พระเจ้าทรง สำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลายคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อเราผมเชื่อเลยว่าพี่น้องอยากตอบสนองต่อความรักของพระเจ้าที่พระเยซูพระเจ้าองค์ยิ่งใหญ่มาเกิดในโลกมนุษย์เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วที่ไม้กางเขนพระองค์หลั่งพระโลหิตพระองค์ทรงเสียพระชน สิ้นพระชนไปเพื่อรับความตายรับความบาป รับความยากจน คำสาปแช่งโรคภัยไข้เจ็บการถูกปฏิเสธบนร่างกายของพระองค์เพื่อพระองค์จะหยิบยื่น ชีวิตนิรันดร์ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์สุขภาพที่ดีความมั่งมีสีสุขความสงบสุข และความเจริญให้แก่พี่น้องนั่นคือประสบการณ์ที่ผมมีมาแล้ว40 ปีหลังจากมา เป็นลูกของพระเจ้าและต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตอยากเชิญพี่น้องอธิษฐานว่าตามผมต้อนรับพระเยซูตัดสินใจเชื่อและกลับใจจากความบาปนะครับ อธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ขอพระองค์เข้ามาในชีวิตของลูก พระเยซูคริสต์ ผู้ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่3ตั้งแต่วันนี้ พระเยซู จะเป็นพระเจ้าของลูก ลูกขอกลับใจจากบาป ทุกๆวัน จะเดินกับพระองค์ รับใช้พระองค์ ขอพระองค์สอนลูก ปกป้องลูก อวยพรลูกด้วย ในนามพระเยซู เอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอยากหนุนใจพี่น้องหาโบสถ์ที่ดีไปเป็นสมาชิกรับใช้ที่นั่นอ่านพระคัมภีร์ทุกๆวันฟังคำสอนที่ดีๆที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้ากลับใจทุกๆวันอยู่เพื่อพระเจ้าและผมเชื่อเลย พระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ให้แก่พี่น้องรักษาโรคพี่น้องปลดปล่อยหนี้สินดูแลและอวยพรชีวิตของพี่น้องอย่างอัศจรรย์ และเราจะพบกันในสวรรค์นะครับถ้าเราไม่ได้พบกันในโลกนี้ ขอพระเจ้าอวยพรครับขอเชิญมาฟังคำสอนอื่นๆด้วยนะครับขอบคุณครับ